คือ อย่างที่ไม่เคยปราศัยไปนะฮะมันก็ต้องบอกว่าณวันนี้แล้วณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พี่ๆรุ่นเก่าๆที่สู้มาเนี่ยก็บอกว่าให้พี่ๆทุกคนเนี่ยไว้ใจเรา นะครับเราจะพาประเทศไปด้วยกัน ความหวังของพวกพี่ที่มีอยู่นะครับเราจะทำให้สำเร็จไปด้วยกัน อย่างคำที่เราให้จำกัดความไว้ว่าให้มันจบที่รุ่นเราเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม 3 5 4 9 นะครับ 53 นะครับหรือรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาหรือรุ่นล่าสุดที่อยู่เนี่ยก็บอกว่าเรา นะครับให้ความหวังกับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การสู้ของพวกท่านไม่ได้เสียเปล่าการสู้ของพวกท่านคือบทเรียนของพวกเราที่จะสู้ต่อไป อะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากการสู้ครั้งก่อนได้เราก็จะเรียนรู้นะครับอะไรที่เราสามารถเรียนแบบได้เราก็จะเรียนแบบนะครับก็ต้องปรับใช้กันไปตามยุคตามสมัยนะครับแต่สิ่งต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับ รอนะครับชัยชนะหรือ หากท่านใดยังมีกำลังอยากจะร่วมสู้ให้ออกมาปกป้องน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาร่วมกันนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากครับผม